ด่วนเช็คพิกัดปักหมุดรายพื้นที่ ฝนจะตกหนักคืนนี้ พายุเตรียมขึ้นฝั่งอินเดียตอนใต้ หนาวจะเริ่มขึ้นแล้วไทยตอนบนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาในบางพื้นที่ และนะครับ จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกต่อไป ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ จะมีอากาศหนาวเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูในด้านของการรายงานข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านปภ.สงขลา รายงานเกิดอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเร่งช่วยเหลือประชาชน และประเมินความเสียหาย โดยล่าสุดในวันนี้ 9 ธันวาคม 2565 เวลาประมาณ 10:15 นาทีด้านปภ.รายงาน เกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลา รวมแล้ว 4 อำเภอ 6 ตำบล 13 หมู่บ้าน ปัจจุบันระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ปภ.ได้ประสานจังหวัดเร่งดูแลและช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมสำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทย ในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปพก.รายงานจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ และมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนผ่านสหพันธรัฐมาเลเซียทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ โดยในวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลา น้ำไหลหลากเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ตำบลคลองรัง และตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ ตำบลป่าชิง และตำบลนาว่า อำเภอจะนะ ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา รวมแล้ว 4 อำเภอ 6 ตำบล 13 หมู่บ้าน ปัจจุบันระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ด้านปภ.ได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยทหารในพื้นที่ จิตอาสา อปพร.อาสาสมัครมูลนิธิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง พร้อมจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยังคงต้องแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ภาคใต้ ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา โดยในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อยู่ที่ 80% ของพื้นที่ รองลงมาภาคใต้ฝั่งตะวันตก 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยจะเน้นบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล โดยสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 26-32 องศาเซลเซียส เดี๋ยวแอดมินจะพามาเช็คพิกัดและปักหมุดในด้านของพื้นที่ฝนนะครับในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มมีกลุ่มฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านสายใหญ่ 8.5 มิลลิเมตร ควนโดน 7.6 มิลลิเมตร สงขลา 6.9 มิลลิเมตร บ้านคลองแงะ 8 มิลลิเมตร จะนะ 7.3 มิลลิเมตร นาทวี 7.5 มิลลิเมตร สะบ้าย้อย 5.7 มิลลิเมตร ปัตตานี 6.1 มิลลิเมตร ปานาเระ 5.7 มิลลิเมตร ยะลา 5.8 มิลลิเมตร บ้านโลทู 5.2 มิลลิเมตร รือเสาะ 6.3 มิลลิเมตร บ้านบันนังสตา 6.7 มิลลิเมตร และนราธิวาส 7.4 มิลลิเมตร ต่อไป 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนอง จะเน้นบริเวณหาดใหญ่ 2 มิลลิเมตร ปัตตานี 5.9 มิลลิเมตร ยะลา 5.9 มิลลิเมตร และนราธิวาส 5.7 มิลลิเมตร เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง โดยจะเน้นทางตอนล่างๆนะครับ หาดใหญ่ 1.6 มิลลิเมตร จะนะ 2.4 มิลลิเมตร บ้านคลองแงะ 2.1 มิลลิเมตร นาทวี 3.1 มิลลิเมตร สะเดา 2 มิลลิเมตร สะบ้าย้อย 4.9 มิลลิเมตร ปัตตานี 5.2 มิลลิเมตร ปานาเระ 4.8 มิลลิเมตร บ้านโลทู 4.8 มิลลิเมตร ยะลา 3.6 มิลลิเมตร รือเสาะ 2.5 มิลลิเมตร บ้านบันนังสตา 2.1 มิลลิเมตร นราธิวาส 2.7 มิลลิเมตร สุไหงโกรก 3.6 มิลลิเมตร ตำบลแม่หวาด 2.7 มิลลิเมตร ต่อไป 3 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดตรัง 1.1 มิลลิเมตร พัทลุง 2.4 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 1.7 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 1.6 มิลลิเมตร ควนเนียง 5.9 มิลลิเมตร บางแก้ว 5.8 มิลลิเมตร บ้านพังเผา 5.3 มิลลิเมตร และสงขลา 4.4 มิลลิเมตร ต่อไป 6 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน นครศรีธรรมราช 2.2 มิลลิเมตร ตรัง 1.4 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 1.8 มิลลิเมตร ยะลา 1.6 มิลลิเมตร 9 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ 10 ธันวาคมโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้น ระโนด 6.8 มิลลิเมตร พัทลุง 4.1 มิลลิเมตร บางแก้ว 5 มิลลิเมตร บ้านพังเผา 5 มิลลิเมตร ควนเนียง 5.3 มิลลิเมตร สงขลา 6.3 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 3.1 มิลลิเมตร จะนะ 4.2 มิลลิเมตร ปัตตานี 6.4 มิลลิเมตร ปานาเระ 5.1 มิลลิเมตร และบ้านโลทู 2.6 มิลลิเมตร 12 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ พัทลุง 2.6 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 2.5 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 3.3 มิลลิเมตร ปัตตานี 2.8 มิลลิเมตร ยะลา 1.6 มิลลิเมตร และนราธิวาส 2.4 มิลลิเมตร ซึ่งนะครับจะมีพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ บางพื้นที่ก็ไม่มีฝนนะครับ ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลาง จนถึงอ่อนนะครับ พัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ จึงทำให้ในช่วงนี้มีอากาศเย็น แต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า รวมถึงมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ จากลมตะวันออกในระดับบน ที่จะพัดนำกลุ่มฝนเข้ามานะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ระวังพืชผลทางการเกษตรเสียหายในช่วงนี้นะครับ คือในช่วงวันที่ 9 จนถึง 10 ธันวาคม จากนั้นนะครับ 11 ธันวาคม จะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ระหว่างเส้น 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาล ที่จะแผ่ลงมาแตะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ 11-13 ธันวาคม จะทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวเข้ามานะครับในบางพื้นที่ จากนั้น 14 ธันวาคม จนถึง 18 ธันวาคม บริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ถี่ ลึก และต่อเนื่อง จนถึง 1024 เฮกโตปาสคาล จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ทางตอนบน จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นที่จะเข้ามานะครับ รวมถึงอากาศหนาวที่จะเข้ามาในบางพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบน ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เตรียมเสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาว ไว้อบอุ่นร่างกายนะครับ หนาวแรกแห่งปีจะเริ่มมาแล้วในปีนี้ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ โดยพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในคืนนี้ จนถึงในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า และจะเริ่มมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-34 องศาเซลเซียส และนะครับจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นทางตอนบนฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับ จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นฝั่งล่างๆนะครับ ภาคตะวันออกเช่นกันนะครับ จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุไซโคลนแมนโนสในขณะนี้นะครับ ไซโคลนแมนโนสอยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดีย มุ่งหน้าเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่อินเดียทางตอนใต้ ในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 10.9 องศาเหนือ ลองจิจูด 81.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเล็กน้อย ซึ่งนะครับในด้านของพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่จะดึงลมให้เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุม พัดพาเมฆ พัดพาฝนเข้าสู่ทางตอนใต้ของบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างในบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ